อุ๋งอิ๋งร้องเพลงสาวเพชรบุรีขึ้นเสียงสูงจนโดนคอมเมนต์แบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวของบอสโจยมนินทร์หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นนักร้องเสียงดีคนหนึ่ง เป็นนักร้องที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆ ไม่ว่าใครที่ได้ฟังเสียงน้องนะคะ จะรู้สึกตึงตราตึงใจมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกับบอสโจยมนินทร์แล้วเนี่ย แอดคิดว่าบอสโจต้องรู้สึกอึ้งและทึ่งในน้ำเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอนค่ะ เพราะในวันที่น้องอุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นกับบอสโจนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งได้ขึ้นไปออดิชั่นถึงบนเวทีกันเลยทีเดียว พอน้องอุ๋งอิ๋งร้องท่อนแรกนะคะ ก็ได้ใจพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับแล้วก็บอสโจไปเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยก็หันมาสนใจน้องอุ๋งอิ๋งเลยค่ะ เพราะว่าน้ำเสียงของน้องเป็นน้ำเสียงที่มีเอกลักษณ์มากๆ เป็นน้ำเสียงที่สามารถร้องหมอลำได้ไพเราะจริงๆค่ะ ซึ่งแอดคิดว่าการร้องหมอลำเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะ หากไม่มีพรสวรรค์แล้วก็น้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถร้องให้ไพเราะได้เลยค่ะ และการร้องหมอลำนะคะ มันก็จะมีเอกลักษณ์ในตัวของมันค่ะ แอดคิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งทำได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ร้องเพลงสาวเพชรบุรี เชื่อว่าหากทุกคนรู้จักเพลงนี้นะคะ ก็จะรู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องค่อนข้างยากค่ะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สามารถร้องได้โดยไม่ติดขัดเลยค่ะ น้ำเสียงตอนขึ้นสูงก็ขึ้นได้สูงสุด คือน้องอุ๋งอิ๋งร้องได้แบบสบายๆเลยค่ะ งานนี้นะคะทำเอาถูกอกถูกใจพ่อยกแม่ยกมากๆ ซึ่งบอสโจก็ได้ถ่ายคลิปในตอนที่น้องนะคะ เช็คซาวด์บนเวทีร้องเพลงสาวเพชรบุรี ลงบน YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ พอทุกคนนะคะได้เข้าไปกดฟังแล้ว ก็คอมเมนต์น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้ได้อย่างสบายๆเลย ยากนักที่จะมีคนร้องเพลงนี้ได้ และบางคนนะคะก็คอมเมนต์อีกว่าเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเหมาะกับเพลงนี้มาก เสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนราชินีลูกทุ่งเลย ซึ่งบางคนนะคะก็คอมเมนต์อีกค่ะว่า เสียงน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนเสียงจินตหราบวกกับคุณแม่ฮันนี่นะคะ ซึ่งแอดก็คิดว่าก็มีส่วนคล้ายอยู่นะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ทำมันได้ออกมาดีทีเดียวเลยค่ะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงแฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆเวทีนะคะ คงรู้สึกทึ่งในน้ำเสียงของน้องจริงๆค่ะ ขนาดเราเองที่ฟังผ่านจอนะคะ ก็ยังรู้สึกทึ่งเลย คนที่ไปฟังน้องอุ๋งอิ๋งร้องสด คงรู้สึกถูกใจมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยผู้น่ารักคนนี้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ